เทคนิคอีกข้อนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ มนุษย์ชอบการถูกชม แต่วงเล็บนะครับต้องจริงใจด้วยนิดนึง อย่างผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่สมัยเด็กนะผมเป็นคนที่ดูบุคลิกผมก็รู้แล้วผมไม่ค่อยอยากจะเข้าหาคนก่อนด้วยซ้ำอ่ะถ้าแบบไม่มาทักกูก่อนก็ไม่พูด แต่พอมาทำงานขายแล้วเจอนักขายเก่งๆเนี่ยเขาชมคนเก่งมากเลยนะจริงๆการที่ชมเนี่ยมันเป็นการชมแบบจริงใจนะครับไม่ใช่การชมแบบ พี่สวยจังเลยแต่แบบโคตรขี้เหร่อะไรเงี้ยมันไม่ได้นะเว้ย <laughs> คือทำอะไรจริงใจนิดนึง คืออยู่ภายใต้พื้นฐานของความจริงใจคือเราพยายามโฟกัสตาของเราให้มองแต่เรื่องดีๆอ่ะ คือถ้าเขามีจุดดีจุดเด่นอะไรอย่างลูกคนนี้เขาเรียนเก่งใช่ไหมเราก็ชมเขาได้นะแต่เราก็ต้องชมด้วยความจริงใจอ่ะแบบเฮ้ยก็เรียนเก่งจริงอ่ะคนเนี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดแบบโอ้แฟนเขาแบบทำงานอะไรได้เยอะก็ชมเขาไปเหอะอะไรเงี้ยซึ่งชมด้วยความจริงใจกับชมด้วยความเสแสร้งมนุษย์ดูรู้คือผมจะพยายามเทรนตาของผมเนี่ยให้มองแต่แง่ดีของเขาเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นจุดเด่นของเขาไปหมดเลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้พี่ทำผมใหม่พี่สวยอะไรอย่างเงี้ย คือคุยไปเลยคือคนชอบคนชมอยู่แล้วเขาจะบอกคุณว่าบ้าอะไรเงี้ยไม่สวยแต่จริงๆมันก็เขาดูดีขึ้นปะล่ะถ้าดูดีขึ้นก็ชม แต่อย่าไปชมจุดด้อยเขานะคืออันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคเลยนะคือลูกค้ามีหลายประเภทนะครับลูกค้าที่มาถึงจะคุยแต่เรื่องรถอย่างเดียวก็มีจะคุยถึงแต่เรื่องงานอย่างเดียวก็มีจะคุยแบบคุณขายของคุณรู้ถ้าคุณขายอยู่แล้วตอนนี้คุณจะรู้แน่นอนหรือว่าถ้า ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคุณจะรู้อยู่แล้ว ว่าจริงๆมนุษย์ชอบการชม คือ มนุษย์เนี่ยก็มีหลายประเภทนะคือจริงๆจริงๆถ้ามันแบ่งมันทำซีดีได้อีกแผ่นหนึ่งเลยอะ <laughs> คือ คนเนี่ยมันมีหลายประเภทบางคนแบบชอบมาคุยแต่เรื่องแบบเรื่องงานเรื่องแบบเนี่ยสาระจบสั้นๆแบบ ปุ้มฟิกจบแค่นั้นนะบางคนอย่างนี้ก็มีแบบเขาต้องการเวลาคุณก็ต้องให้เวลาเขารีบให้เวลารีบปิดการขายรีบคุยกับเขาเพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาคนอีกประเภทนึงก็จะเป็นนักข้อมูลเทคนิคอะไรพวกนี้คุณก็ต้องให้เรื่องข้อมูลเทคนิคคุณต้องรู้ว่าลูกค้าคุณชอบอะไรแต่มันจะมีคนอีกประเภทนึงประเภทที่ฟรุ้งฟริ้งไงคือมาไม่เคยคุยเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไม่คุยเรื่องอะไรเลยชอบคุยเรื่องส่วนตัวคุณก็ต้องคุยเรื่องส่วนตัวกับเขา แล้วคนลักษณะนี้ชอบการชมนะครับ จริงๆมนุษย์ทุกคนชอบการชมแหละแต่คนประเภทนี้ชอบเป็นพิเศษ คือถ้าคุณแบบจับจุดได้นะแล้วคุณแบบรู้ปุ๊บเฮ้ยวันนี้เขาเปลี่ยนอะไรมาใหม่คุณแบบเฮ้ยอันนี้สวยจังอันนี้แบบ ดีจังแต่วงเล็บต้องจริงใจนะครับผมไม่เคยไปชมใครด้วยความไม่จริงใจนะเพราะมันจับได้แต่ผมจะดูว่าเฮ้ย เออว่ะบุคลิกเขาดีว่ะแบบนาฬิกาเขาสวยว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นไงเราก็ชมแต่ข้อดีอย่าพยายามชม <laughs> ย้ำนะครับ <laughs> อย่าพยายามชมอันนี้จนบางครั้งนะ คือบางครั้งรู้ป่ะผมปิด Deal ได้ด้วยไม่เคยคุยเรื่องรถเลยผมคุยเรื่องเนี่ย คุยเรื่องแบบชมเขาไอ้นี่สวยดีแล้วเขาก็นั่งเล่าเรื่องแบบนาฬิกาเนี่ยประวัติเนี่ยเขาได้มาจากอะไร <laughs> เนี่ยแล้วเขาก็บอกเข็มขัดเนี่ยของเขาเป็นหลุยนะเป็น Hermès นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูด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 จองเท่าไหร่น้องเฉยเลยอะแบบเนี้ยก็มีนะครับแต่วงเล็บต้องจริงใจแต่บางครั้งคุณก็อย่าลืม คุณอย่าไปชมสิ่งของมากไปนะ <laughs> คือต้องบางทีแบบคุณพยายามดูเขาอะมันมีจุดไหนที่แบบเรารู้สึกแบบเฮ้ยเขาเป็นจุดเด่นของเขาอะไรเงี้ย เราก็ควรจะชม แต่บางทีบางครั้งผมเคยพลาดครั้งหนึ่งเลย ผมเดินไปเจอลูกค้าแล้วแบบเห็นเขาใส่แบบ Hermès เข็มขัด Hermès ไงเข็มขัดHermès แล้วมันสวยมาก อะไรเงี้ยคือมันหายากอะไรเงี้ย ผมก็ไปถามเขาแบบหุย แบบเจอกันแบบไม่ทักหน้าเขาเลย <laughs> เจอกันเฮ้ยพี่เข็มขัด Hermès สวยมากเลยอะไรเงี้ยเขานี่แบบเฮ้ยมึงไม่ดูกูเหรอเนี่ยกูแต่งหน้ามาเต็มที่เลยเนี่ย <laughs> อย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ชมคนเนี่ยก็ด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็ดูด้วยไม่ใช่แบบว่ามีน้องนักขายคนหนึ่งเอาเทคนิคนี้ไปใช้ คือผมก็บอกว่าเฮ้ย คนชอบการชม แต่มึงต้องจริงใจนะ ไม่ใช่ว่ามึงไปชมด่าแล้วเขาก็จะเห็นผมแบบเฮ้ยผมก็จะทักคนนี้แบบดีทักแต่ข้อเด่นไงเราไม่ได้เฟกนะเว้ยเราไม่ได้ผิดนะ มันก็เห็นผมทำอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็เห็นผมคุยเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่คุยเรื่องรถกับลูกค้าเลยวะทำไมลูกค้าจองกับพี่วะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาไปใช้มั่งเลยคราวนี้มันไปเห็นลูกค้าคนหนึ่งไง ลูกค้าคนหนึ่งเขาเดินมา เขาใส่รองเท้าสวยมากเขาใส่รองเท้าแบบ สวยมากบอกเขาก็มองหน้าลูกค้าไอ้นักขายนี่ก็เดินไปมองหน้าลูกค้าแล้วก็บอกสวัสดีครับโหพี่รองเท้าพี่แม่งโคตรสวยเลยว่ะ แต่ไม่สนใจลูกค้าไง นั่นแหละคือบางทีมันก็ของอย่างเงี้ย มันต้องฝึกไหมมันคือคุณหัด train ตานะคือผมไม่ได้บอกให้คุณฝึกชมไม่ได้ฝึกให้คุณตอแหลนะแต่ฝึกให้คุณ train ตามองให้เห็นแต่ข้อดี แต่ไม่ใช่ไปชมรองเท้าเขาแบบนั้น <laughs> เขาบิ้วมาเต็มที่เลยแต่งหน้ามาดูดวงดูดีไปชมตีนเขาก่อนเลย <laughs> เอ้ยขอโทษนะครับอาจจะใช้คำไม่สุภาพไปนิดนึงก็คือไปชมเท้าเขาก่อนเลยนั่นแหละคือ คนจำไว้นะครับข้อนี้คือมนุษย์ชอบการชม ชอบการถูกชมนะครับ แต่ต้องจริงใจนะครับลองเอาไปใช้กันได้ดูนะครับ